เพาะพอเพียงใช้ชีวิตอย่างไรให้พอเพียงคำถามนี้หลายคนคงสนใจค่ะ เพราะว่าเราสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไปใช้ได้ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตร การศึกษา การประกอบอาชีพ รวมไปถึงการทำธุรกิจด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบ่มเพาะความพอเพียงกับการทำธุรกิจ ควบคู่ไปกับการเกษตรได้อย่างลงตัวสุดยอดบนถนนย่านลำลูกกานะคะ มีร้านกาแฟบรรยากาศร่มรื่นอยู่หนึ่งร้านค่ะ เจ้าของร้านชื่อว่าพี่สมเกียรติ อดีตนะคะเขาเคยเป็นพนักงานบริษัทโฆษณารายได้ดีทีเดียวค่ะ แต่ว่ากลับผันชีวิตตัวเองมาทำธุรกิจกาแฟเล็กๆ แบบนี้แหละค่ะ เดิมทีนะคะ บ้านของพี่สมเกียรติเนี่ยก็เป็นเกษตรกร แล้วก็มีใจรักในการปลูกต้นไม้ เราจึงเห็นว่าบรรยากาศรอบๆร้านของพี่สมเกียรตินะคะ จะมีการปลูกต้นไม้ขายควบคู่ไปกับการทำธุรกิจร้านกาแฟด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะพี่สมเกียรติเขากระซิบบอกมานะคะว่ารายได้จากการทำธุรกิจร้านกาแฟเนี่ยไม่มากนะคะกำไรน้อย แต่ว่าที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะใช้ชีวิตแบบพอประมาณพอเพียงนะคะ ซึ่งตรงกับสามห่วงสองเงื่อนไข เพียงแค่เรารู้จักและเข้าใจในหลักการของความพอเพียง เราก็สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงกันแล้วนะคะ ยังไงอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ยิ่งช่วงนี้ค่ะ อากาศบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ คาดการณ์ได้ยาก ถ้าใครที่ไม่แน่ใจก็สามารถไปเช็คสภาพอากาศได้เลยที่แอปฝนหลวงนะคะ ครั้งหน้าเพาะพอเพียงจะพาคุณผู้ชมไปบ่มเพาะเรื่องราวอะไรกันอีกที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงติดตามให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ